อีวา เรนฟิลด์หนึ่งในตัวละครที่คนหลายคนชอบนะครับ ถึงแม้ว่าเธอบทบาทจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวนะครับ ทุกคนก็จะชอบมากๆ แถมยังเป็นตัวละครที่เป็นตัวเต็งนางเอกของไคลเลยฮะ คือแบบทั้งลิซามาร์ซิทรีหรือแม้กระทั่งทีโน่นี่ยังต้องรู้สึกลำบากใจเลยนะผมว่านะ ถ้าจะต้องสู้กับอีวา สู้ในความหมายก็คือไม่ใช่การต่อสู้แบบจริงจังนะ แต่เป็นการสู้กันด้วยเสน่ห์ <laughs> บอกกับตรงเลยว่าอีวาเนี่ยเสน่ห์แบบล้นเหลือมาก อีวา เรนฟิลด์ตำแหน่งรองหัวหน้าแคนเฟิร์สสเต็ปบทบาทเป็นมือขวาของคลายอันเดและเป็นบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดรองจากคลาย อีวามีผมสีน้ำตาลเรียวยาว โดยมัดรวบผมด้านซ้ายเป็นหางม้า ส่วนด้านขวานั้นปล่อยเป็นทางทรงธรรมชาติ เธอมีดวงตาสีลาเวนเดอร์และมักสวมแว่นอยู่เสมอ แต่สายตาของเธอก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นต้องสวมแว่น แต่แบบใส่ใส่ไปเก๋ๆประมาณนั้นแหละ เธอมักจะสวมเครื่องแบบของแคนอย่างเรียบร้อยเสมอ ในเวลาทำงาน เพียงแค่ยืนอยู่ก็ให้ความรู้สึกถึงความละเอียดละออและความสามารถที่เป็นธรรมชาติในตัวของเธอ ในโอกาสพิเศษเธอมักจะปรากฏตัวในชุดเดรสสีน้ำเงินสวยงาม ประดับด้วยเครื่องประดับหรูหรา และในเวลาที่เธออยู่บ้านเธอมักจะปล่อยผมทำให้เธอดูมีเสน่ห์ยิ่งขึ้น น่าหลงใหลยิ่งขึ้น เมื่ออยู่ในช่วงพักผ่อนเธอมักจะสวมชุดยูนิฟอร์มของแคลน แต่เปลี่ยนจากกระโปรงเป็นกางเกงเพื่อความคล่องตัว อีวาเธอได้รับ safe ring จากไคลเธอสวมมันไว้ในนิ้วนางข้างขวามาโดยตลอด คอยทะนุถนอมแหวนวงนั้นเป็นอย่างดี safe ring นี้เป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่ไคลได้มอบให้แก่เธอโดยเฉพาะ ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความไว้วางใจและความผูกพันของทั้งสองคน ปัจจุบันอีวาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งมากกว่าคลายหนึ่งปี อีวาเธอเป็นสาวที่มีนิสัยเชื่อมั่น เยือกเย็นและถ่อมตัว เธอเข้มงวดกับทั้งตัวเองและผู้อื่น แต่ในเวลาเดียวกันก็อบอุ่นและเป็นที่พึ่งพาของผู้ใต้บังคับบัญชา แม้จะดูจริงจัง แต่เธอก็มีความสัมพันธ์อันดีกับสมาชิกในกลุ่ม Grieving Soul และบางครั้งเธอก็แสดงสีหน้าเหนื่อยล้าและเหนื่อยใจกับความเหลวไหลของคลายอยู่บ่อยๆ อีวาเป็นคนที่ไคลให้ความไว้วางใจมากที่สุดรองมาจากอาร์คโรแดน และถือว่าเธอเป็นมือขวาที่คอยรักษาความสมดุลระหว่างอัจฉริยภาพสติหลุดอย่างไคลกับความเป็นระเบียบของแคลน ภูมิหลังของอีวา ก่อนเข้าร่วมแคนเฟิร์สสเต็ป อีวาเคยเป็นพนักงานแห่งหนึ่งของเวลเทรดดิ้ง ซึ่งเป็นบริษัทการค้าชื่อดังของเมืองเซนต์บรูเดีย ไคลอันเดเป็นผู้ไปชักชวนเธอมาด้วยตัวเอง หลังจากเห็นศักยภาพด้านการบริหารงานของเธอโดยตรง แม้จะลังเลในครั้งแรก แต่อีวาก็ตัดสินใจที่จะเข้าร่วม แม้อีวาจะออกจากเวลเทรดดิ้งแล้ว เธอก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์กับเวลเทรดดิ้งไว้ เพื่อใช้เครือข่ายข้อมูลติดต่อธุรกิจสำหรับช่วยเหลือแคลนในภายหลัง ตั้งแต่วันแรกในการทำงานของเธอ เธอได้สร้างเครือข่ายสายลับทั่วเมือง เพื่อรวบรวมข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับนักล่าสมบัติและกระทั่ง relic ต่างๆ เพื่อให้แคลนและคลายนั้นยิ่งใหญ่ขึ้น แม้จะตอบรับข้อเสนอของคลายด้วยความลังเลในตอนแรก แต่ในที่สุดเธอก็ยอมเข้าร่วมและกลายเป็นรองหัวหน้าแคลน ตำแหน่งที่มีอำนาจรองมาจากคลายโดยตรง หน้าที่ของอีวานั้นคือการดูแลการเงินการบริหารการจัดการภายในแคลนทั้งหมดด้วยความรู้จากสมัยเรียน อีวาสามารถเปลี่ยนแปลงแคลนเล็กๆ ให้กลายเป็นแคลนที่ยิ่งใหญ่ภายในระยะเวลาเพียงแค่ ห้า ปี แต่เพราะการทำงานหนักเกินไปเธอจึงล้มป่วยและเหนื่อยล้าในการใช้ชีวิตเริ่มต้นในช่วงก่อตั้งแคลน ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังคงฝืนตัวลุกขึ้นมาทำงานต่อ เพราะกลัวว่าถ้าปล่อยให้ใครจัดการเอง ทุกอย่างมันพังพินาศแน่นอน เพื่อนร่วมงานเก่าของอีวาเคยรู้สึกอิจฉาในความสำเร็จของแคลน แต่สุดท้ายก็ถูกบททดสอบนับพันของคลายนั้นบดขยี้และจบสิ้นความริษยานั้น คลายไว้วางใจอีวามากพอๆกับไว้ใจอาร์คโรแดน ทุกครั้งที่เกิดปัญหาเขามักจะขอคำปรึกษาและขอความช่วยเหลือจากเธอก่อนเสมอ ในแง่หนึ่งนอกจากสมาชิกสเตนกรีดแล้ว อีวาเป็นคนที่ต้องแบกรับความยุ่งเหยิงของคลายมากที่สุด ชีวิตประจำวันของอีวาคือการทำงานทั้งวันและกลับบ้านตอนกลางคืน ในเวลาว่างเธอมักจะอ่านบันทึกและเอกสารข้อมูลต่างๆ ก่อนเข้านอนทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีความรู้รอบด้านเกี่ยวกับสถานที่นักล่าสมบัติและวัตถุโบราณที่แคนรวบรวมไว้ แม้อีวาจะดูระวังตัวครั้งที่คลายเอ่ยปากขอให้ช่วยอะไร แต่เธอก็ไม่เคยปฏิเสธอย่างจริงๆจังๆเลย อีวาไม่ค่อยชอบของหวานมากนัก แต่ก็ยอมออกไปกินชากินขนม หรือเดินเล่นกับคลายบางครั้งบางคราว เธอรู้ดีว่าคลายนั้นมักจะเป็นคนที่แผนการบางอย่างแอบแฝงอยู่เสมอ แต่ว่าเธอก็ยังคงตอบรับคำเชิญของคลายทุกครั้ง บางครั้งทั้งคู่ก็จะเล่นเกมพัซเซิลด้วยกันในห้องทำงานของหัวหน้าแคลน ทำให้หลายๆคนอดอมยิ้มไม่ได้กับความสัมพันธ์ของทั้งสองคน ด้วยเหตุนี้เอง อีวาเรนฟิลด์จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลที่ทรงอำนาจที่สุดอันดับสองของแคลน เธอเป็นที่เคารพและชื่นชมของจากทั้งสมาชิกภายในและผู้เข้าร่วมจากภายนอกอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ด้านความสามารถของอีวา ตัวของอีวานั้น เธอนั้นไม่มีความสามารถด้านร่างกายเลย อาจจะมีพลังกายเทียบเท่ากับคลายเลยก็ด้วยซ้ำ แต่ชดเชยทักษะเธอคือความรู้ เธอมีทักษะในการรวบรวมข่าวกรอง หนึ่งในทักษะที่โดดเด่นที่ของอีวา นั่นก็คือความสามารถในการสืบข่าวและเฝ้าระวังสถานการณ์ในเมือง เธอมีเส้นสายทั่วเมืองหลวง สามารถรับรู้การเคลื่อนไหวผิดปกติของเมืองหลวงได้ อีวาจะรับรู้ได้ในทันที และแม้แต่เมื่อถูกคลาย ถามถึงสถานการณ์และเหตุการณ์สำคัญ เธอก็มักจะตอบด้วยน้ำเสียงสงบเยือกเย็นโดยไม่แสดงความตื่นตระหนกแม้แต่น้อยเลยออกมา ความรู้เชาวน์ปัญญา อีวามีสติปัญญาที่เฉียบแหลมเฉียบคมในระดับสูง โดยเฉพาะด้านการบริหารองค์กร การจัดการทรัพยากร และรัฐศาสตร์ด้านการเมือง ความเข้าใจเชิงระบบของเธอช่วยให้แคลนดำเนินงานได้อย่างมีเสถียรภาพ และความสามารถในการรับมือวิกฤตการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ค่าความสามารถของอีวา ค่าความสามารถของอีวา เรนฟิลด์ สภาวะผู้นำ สิบ เต็ม สิบ สติปัญญา สิบ เต็ม สิบ การบริหารการจัดการ สิบ เต็ม สิบ เครือข่ายสายลับ เก้า เต็ม สิบ การทูตการเจรจา เก้า เต็ม สิบ เรื่องน่ารู้ของอีวา อีวาเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ใช่นักล่าสมบัติที่ไคลได้ให้ความเคารพมากที่สุด เธอมักจะกล่าวชมเธอว่าเป็นบุคคลที่น่าไว้วางใจที่สุดรองจากสมาชิกในแคลน อีวาเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถทำให้ไคลเจ็บจริงๆได้ แม้ว่าเขาจะสวม safe ring อยู่ก็ตาม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพิเศษของเธอในสายตาของไคลคือจะบอกว่าอีวาเนี่ยเป็นคนที่ไคลไว้ใจมากๆ จนไม่คิดว่าเธอจะเป็นภัยอันตรายกับตัวเขาได้ safe ring จึงไม่ทำงาน น่าจะประมาณนี้นะครับในความเข้าใจ อีวาและแผนกการบริหารงานของเธอนั้นเป็นกลุ่มที่ไม่มีส่วนร่วมในการล่าหรือการสู้ แต่กลับเป็นกลไกที่ขับเคลื่อนแคลนอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆและสำคัญมากๆ แม้จะไม่ค่อยพูดมาตรงๆ แต่อีวามีความไม่พอใจเล็กน้อยที่ไคลพูดในตอนชักชวนเธอให้เข้าร่วมงานว่าช่วยมาเป็นแค่พนักงานต้อนรับก็พอ ซึ่งในความเป็นจริงเธอกลับต้องแบกรับหน้าที่ใหญ่ระดับรองหัวหน้าแทน ก็แบบตอนแรกชวนมาเป็นแบบแค่พนักงานขาย แต่พอมาเริ่มงานจริงกลับให้เป็นรองผู้บริหารเลยอ่ะ ประมาณนั้นเลยอ่ะ ในเนื้อเรื่องเสริม side story จะมีการบอกว่าอีวาเรนฟิลนั้นเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังเพื่อรักษาให้ไคลนั้นคงมีอำนาจและอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าแคนเอาไว้ เมื่อไคลแปลกใจว่าทำไมถึงต้องรับคะแนนโหวตสนับสนุนมากมาย อีวาจึงได้พึมพำเบาๆว่าเจ้าหน้าที่ก็คือพลเรือนมีสิทธิ์ออกเสียงเหมือนกันนะ และอีตอนเธอได้พูดกับตัวเองว่าเมื่อใดที่ไคลอันเดสูญเสียตำแหน่งไป ก็ไม่มีเหตุผลที่เธอจะต้องอยู่ที่นี่อีก ประโยคเหล่านี้สะท้อนถึงความภักดีที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความขุ่นมัวของเธอ เธอคือมือขวาที่ไม่เพียงแค่บริหารงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเท่านั้น แต่ยังคงยอมอยู่เคียงข้างไคลจนถึงที่สุด คราวนี้เรามาดูความสัมพันธ์กับไคลอันเดกันบ้างนะครับ ว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากกว่าเราได้เห็นอีกไหม ในตอนที่อีวาพบกับไคลครั้งแรก เขายังเป็นเพียงแค่เด็กธรรมดาที่ยังไม่มีฉายา และยังไม่ได้อยู่ใน นักล่าสมบัติเลเวลแปดที่ผู้คนต่างใฝ่ฝันผ่านไปหลายปีเธอยังคงไม่สามารถทำความเข้าใจกับผู้ชายคนนี้ได้เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งอยู่ในห้องทำงานขัดเงาของวิเศษที่ไม่มีใครเข้าใจว่ามันสำคัญยังไงเขาไม่เคยออกคำสั่งในการบริหารไม่เคยแสดงให้คนอื่นเห็นความทะเยอทะยานแบบนักล่าคนอื่นๆและที่สำคัญเขาดูเหมือนกับไม่มีไฟเอาเสียเลยในสายตาของอีวาในตอนนั้นคลายเป็นเพียงผู้ชายที่ขี้เกียจที่ใช้ชีวิตไปวันๆแต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอค่อยๆรู้ว่าคลายนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นคำพูดสุ่มๆของเขาที่เอ่ยออกมานั้นกลับกลายเป็นคำพยากรณ์ที่แม่นที่แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อเขาทำนายเหตุการณ์ได้ล่วงหน้าทั้งความผิดปกติในห้องสมบัติที่ห่างไกลการแทรกซึมของอาชญากรในเมืองหลวงหรือแม้กระทั่งภัยธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวทั้งที่เขาไม่มีทางรู้ข้อมูลเหล่านี้ได้เลยอีวาเริ่มเชื่อในคำพูดของเขาไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่เพราะความเชื่อมั่นที่ค่อยๆเติบโตขึ้นมาในหัวใจของเธอตลอดเรื่องเธอคอยสนับสนุนคลายอยู่เสมอทั้งในฐานะผู้ช่วยส่วนตัวที่ปรึกษาด้านการบริหารการเมืองและการเงินเธอจัดการแทบทุกอย่างแทนเขายกเว้นแต่ครั้งที่คลายตัดสินใจขอเข้าร่วมการทดสอบหรือภารกิจที่มักจะจบลงด้วยความวุ่นวายเมื่อเหตุการณ์ในงาน White Sword Gathering เธอไม่เคยปิดบังความกังวลเพราะเธอรู้ดีว่าคลายสามารถสร้างปัญหาได้ทุกเมื่อถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่เคยหันหลังให้เขาไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานหรือแม้กระทั่งปัญหาส่วนตัวเช่นกรณีหนี้สินของคลายกับซินที่สมาร์ทอีวาเข้าไปช่วยเหลือเสมอเพราะในมุมมองของเธอปัญหาของเขาก็คือปัญหาของเธอ คลายเคยกล่าวว่าอีวาเป็นพันธมิตรที่เขาไว้ใจที่สุดและยังคงชื่นชมในตัวเธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่สวยงามที่สุดในองค์กรเขาเคยพูดติดตลกว่าเขาเป็นหนึ่งในคนของอีวาราวกับว่ายอมรับเหมือนตัวของคลายเป็นของอีวาแล้วประมาณนั้นเลยเมื่อมีผู้ชายหลายคนพยายามเข้ามาหาอีวาคลายก็บอกต่อกลับไปว่าผมอะไม่ยกเธอให้ใครทั้งนั้นแหละแม้จะเป็นคำพูดเหมือนเล่นๆแต่คำพูดนั้นก็ยังทำให้อีวาหวั่นไหวอยากปฏิเสธไม่ได้หลังจากเหตุการณ์คำสาปอีวาตั้งใจจะคืนแหวน Safe Ring ให้กับคลายเพื่อเป็นคำขอบคุณที่เขาช่วยชีวิตเธอแต่คลายกลับปฏิเสธและยืนยันที่จะให้เธอเก็บ Safe Ring ไว้ โดยบอกว่ามันคือผลประโยชน์ของเธอตั้งแต่วันนั้นเธอก็สวมแหวนของเขาอยู่เสมอไม่ใช่เพราะมันช่วยป้องกันภัย แต่เพราะมันคือสัญลักษณ์ของสายสัมพันธ์ที่เธอไม่ยอมปล่อยมือในเนื้อเรื่องเสริมมีการกล่าวว่าหลังจากคลายอันดีแพ้การเลือกตั้งหัวหน้าแคลนอีวาก็รู้สึกไม่มีแรงจูงใจในการอยู่ที่แคลนเฟิร์สสเต็ปต่อเธอมีปากเสียงกับซินที่หลายครั้งโดยเตือนว่า อย่าก่อกวนหัวหน้าแคลน เพราะมันอาจส่งผลเสียต่อองค์กรทั้งระบบได้ แต่ซินที่ก็โต้กลับว่าคลายเคยเป็นหัวหน้าของ Giving Soul มาก่อน ซึ่งเป็นคำพูดที่ย้ำให้เห็นว่าแม้ตำแหน่งจะเปลี่ยนไป แต่ความผูกพันระหว่างพวกเขาก็ยังคงเดิม ในท้ายที่สุดคลายได้พูดไว้ชัดเจนกับทุกคนว่า ถ้าใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับฉัน ให้ไปปรึกษาอีวาเรนฟิลด์ก่อนเสมอ คำพูดนี้ไม่ใช่การมอบหมายงาน แต่คือการยืนยันว่าสำหรับคลายแล้ว อีวาเรนฟิลด์คือคนที่เขาไว้ใจมากที่สุดในโลก และนี่คือข้อมูลที่ผมรวบรวมมาเกี่ยวกับเอวาเรนฟิลด์บอสลับ และอาจจะเป็นนางเอกตัวจริงของคลาย เป็นไงบ้างครับ ใครชอบเอวากันบ้าง คลิปนี้ผมอาจจะเรียกชื่อของเอวาเป็นอีวาซะบ่อยนะครับ พอดีมันชินไปหน่อยนะต้องขอโทษด้วย แต่มันก็เรียกได้ทั้งสองแบบนั่นแหละครับ ใครเชียร์เรือไหน ใครเชียร์คู่ไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับว่าใครจะเป็นนางเอกตัวจริงของคลายกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ บาย